พลังบูทพิเศษนี่สังหารศัตรูได้ ล้อมัน <laughs> เฮ้ยโดนดักแล้วเพื่อน <laughs> นี่อีกตัวนึงอ้า เอาละครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปะปันครับกับเกม Snake Arena ลานประลองของเจ้าตัวยืดยาวนั่นเองนะครับ แม่สำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมที่เราจะได้เล่นเป็นพวกสัตว์ชนิดต่างๆนะครับผมที่มีความสามารถในการกินอาหารแล้วก็ตัวยืดยาวนะครับ ใช้ต่อสู้กับคนอื่นๆกันได้ ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นงูอย่างเดียว ไม่ว่าจะเป็นม้าลายเจ้าแรดหรืออะไรแบบนี้ก็สามารถตัวยืดยาวได้เหมือนกัน ก่อนที่จะเริ่มเล่น อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผม กดติดตาม กดปุ่มกระดิ่งกันด้วย เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับ ให้กับพี่อาติในการต่อสู้ในวันนี้ ถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มเล่นกันเลยเถอะด่านที่หนึ่งโอ้โหวิธีการเล่นก็คือแบบนี้นี่เอง ตอนนี้เราเป็นเจ้างูน้อยตัวหนึ่ง แม่รู้สึกว่าเราต้องกินแอปเปิลเพื่อให้ตัวยาวๆอุ้ยเฮ้ยโอ้โหตัวอะไรวะเนี่ยตอนนี้เจอกับเจ้าเสือดาวมานี่ยังยาวเลยเพื่อนโอ้โหชนกำแพงไอ้บ้าเอ้ยเดี๋ยวก่อนเออเลื้อยหลบ ตัวประหลาดมาเอ้ยชนหางของเราเรียบร้อยงับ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 เจ้าเสือดาวตัวน้อยเฮ้ย <laughs> มีการดักหน้า ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราต้องให้ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผมนี่คืออะไรเออเฮ้ยพลังบูทพิเศษนี่สังหารศัตรูได้ล้อมัน <laughs> โอ้โหโอ้โหตายกันยับตายกันแบบว่ากระจุยมานี่ เอตัวนี้ไม่ drop แอปเปิลเฮ้ยเฮ้ยอ้าวโอ้โหต้องดูโฆษณาเกือบจะต้องกลับไปเริ่มใหม่กันเลยนะอุ้ยอุ้ยอืมด้านบนนี้รวมตัวกันเยอะอือต้องดักหน้ามันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยเฮ้ยอย่ากินสิโอ้โหโดนแย่ง เฮ้ยชนกันเองง่าเรียบร้อยสองร้อยแอปเปิลคูณสองไปสิเอาละปลดล็อกด่านใหม่คราวนี้กลายเป็นกินผลส้มหรือเปล่านะไหนดูสิเราสามารถเก็บเหรียญมาปลดล็อกพวกสัตว์ชนิดต่างๆแบบนี้กันได้นี่ระดับ epic ก็จะเป็นพวกสัตว์ในตำนานนะครับผมไฟฟ้านี่คืออะไรเอ่ยเป็นการ boost หัวใจแล้วก็แม่เหล็กเอาเป็นแม่เหล็กแล้วกันนะเรียบร้อยห้านาทีรีบเล่นมาแล้วจ้าเจ้างูโอ้ยโดนแย่งแบบว่าโคตรเยอะหืมมานี่พลังดูด <laughs> อย่างขี้โกงเรียบร้อยตายเป็นไงเฮ้ยเจ้าเสือโอ้ดักหน้าอุ้ยพลังพิเศษเฮ้ยเร็วอืมชนมันโปโป <laughs> ตายกันให้เกลี้ยงโอ้ยเฮ้ยเอ้ยเอ้ยพลังจะหมดอือเฮ้ยจระเข้อุ้ยตัวอย่างยาวเฮ้ยใครจะอยู่ใครจะไปเอ่ยเดี๋ยวก่อนเอ้ามันชนเราอ่ะกลับมาเกิดใหม่ตรงนี้ต้องเป็นของฉันเอ้ยอย่ามาแย่ง <laughs> แม่ตอนนี้ก็โอ้โหด้านล่างแม่มีให้กินแบบว่าจากไหนก็ไม่รู้คูณสองไปเลยมาเก็บไปดูสิเฮ้ยมังกรได้เล่นเป็นเจ้าตัวนี้งั้นเหรอใช้ได้อยู่นี่คืออะไรเนี่ย Rainbow Booster ต้องเก็บให้ได้ครบห้าอันจะได้อะไรก็ไม่รู้นะมาเลยจ้ามังกรตัวเล็กงับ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 หืมเราได้เจอกับตุ่นปากเป็ด <laughs> เฮ้ยแถวนี้ค่อนข้างเถื่อนอันตรายเหลือเกินสตรอเบอรี่ข้างล่างยังเยอะอยู่มาได้เวลาสังหาร <laughs> มังกรจอมสังหารนี่ตัวอย่างยาวเลยเฮ้ยเอ้ยก้อนนี้เป็นของฉันนี่เจ้างูน้อยนายไม่รอดแน่นอนโอ้โหจะต้องดักหน้ายังไงกันดีนี่มือของเราก็ค่อยๆคานไปกับพื้นไปเรื่อยๆเฮ้ยโอ้โหสามารถแบบว่าม้วนเข้าหาตัวเองได้นะดูสิก็เลยแบบว่ามีความปลอดภัยสูง <laughs> แพนด้าโอ้โห เอ้ยชนกันเองเรียบร้อยอ้าว จะตายแบบนี้ทุกตาไม่ได้นะเพื่อนฝีมือยังไม่ค่อยจะดีโอ้ยเจ้าหมาเดี๋ยวก่อนลูกบอลอย่านี่ในโอกาสข้าจะสังหารพวกแกเอาละด้านล่างเห็นอยู่ตัวนึงเฮ้ยโอ้โหไม่น่าจะทันดักหน้าดักหน้ามันต้องเลี้ยวมาอย่างแน่นอนเป็นไงโอ้ยเฮ้ยงูงูอ้าวอะไรวะเนี่ยปลดล็อกด่านใหม่ชอบเกมนี้ไหมเอ่ยถ้าชอบก็สามารถไปให้ดาวกันได้นะเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนตัวกันหน่อยเอาเป็นเจ้าจระเข้ละกันหนึ่งร้อยโอ้โหจระเข้กินกล้วยพลังการบูทเอาเป็นหัวใจแล้วกันนะมาแล้วเจ้าจระเข้ของฉันงับงับจระเข้กินกล้วยเกิดมาเพิ่งเคยเจอสีเขียวๆกลมกลืนกับธรรมชาติจริงๆเลยนะอ้าว สิบหกเปอร์เซ็นต์มาฮึบเอ้ยโอ้โหไม่มีชนกันเลยนี่ไงชนกันเองได้ปั๊บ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 ทางนี้น่าจะมีกล้วยเหลืออยู่เอ้ยโอ้ยอันนี้ของฉันโดนแย่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลูกบอลลูกบอลโอ้โหลูกบอลไปไหนมันนี่แล้วโบะโอ้โหตายกันรัวๆแน่นอนอืมคราวนี้อะไรอะไรโอ้โหเสียบกลางลำตัว <laughs> มังกรตัวโคตรแบบว่าโคตรสั้นอ้าวเดี๋ยวก่อนโอ้โหเสียเลือดไปทีหนึ่งเฮ้ยไม่เป็นอะไรนะเพื่อนแต่ก็เสียกล้วยไปเยอะอยู่อืมต้องเอากลับคืนหกสิบขอทำการเด็ดหัวมันอ่าล้อมรอบล้อมรอบอ่านี่ดักหน้าดักหน้าครับผมโอ้สุดยอดเป็นไงเก้าสิบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ค่อยๆไล่กินกล้วยในแผนที่ก็น่าจะครบได้เหมือนกันนะเฮ้ยบอลพิเศษมา สังหารเจ้ามังกรสุดยอดไปเลยเอาละสำหรับในคราวนี้เฮ้ยเปิดได้แล้วมาเปิดดูสิห้าสิบเหรียญโอเค ด้านต่อไปยังไม่ถึงเวลาผ่านงั้นเหรอมาคราวนี้เอาเป็น booster ผีน้อยละกันเอาไม่ได้ยังไม่หมดเวลาต้องเก็บกล้วยให้ครบห้าร้อยก่อน ได้สิมาอีกร้อยผลถ้าทางจะไม่ยากอย่างที่คิดนะไล่กินไปเรื่อยๆแล้วก็เดี๋ยวยอมตายกันให้ดูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหกล้วยร่วงกล้วยหล่นงับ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 ตัวยุ่งตัวยุ่งอย่างเยอะ <laughs> เฮ้ยเป็นของเราทั้งหมดอ่าอุ้ยตัวอะไรเอ่ยเยติสีขาวเจ้าแรดตัวนี้ท่าทางหน้าตาแบบประหลาดเหลือเกินเจ้าเยตินายจะไปที่ไหนกันมาเอ้าชนกันเองนี่ผมดักหน้า <laughs> จะผ่านแล้วเพื่อนอีกแค่นิดเดียวตามหากล้วยที่ตกอยู่บนแมปอืมนี่ไงป๊าป๊าบเอาละปลดล็อกเชอรี่ครับผมมีเงินหนึ่งร้อยสี่สิบหกกันแล้วเดี๋ยวค่อยมาปลดล็อกเจ้าแรดกันนะคราวนี้ booster เป็นเจ้าผีแล้วกันมาแล้วมาแล้วไปลุยมาคราวนี้เป็นเจ้าผีมีความสามารถอะไรเอ่ยอ๋ออย่าบอกนะสามารถทะลุสิ่งต่างๆได้หมดเลยนี่ดูสิเห็นไหมเราสามารถวิ่งผ่านต้นไม้ได้โดยที่แบบว่าชิวๆเฮ้ยแบบนี้ก็มีโอกาสสังหารเจ้าพวกนี้ได้มากขึ้นเดี๋ยวเราจะรอให้เจ้าพวกนี้เก็บเชอรี่ให้มันเยอะๆแล้วเราค่อยมาสังหารเอาจากตัวมันอีกทีนึงเดี๋ยวก่อนเฮ้ยโดนดักแล้วเพื่อน <laughs> นี่อีกตัวนึงอ้ากลับมาเกิดใหม่ครับผมมาคราวนี้ขอดักหน้าเจ้ามังกรเป็นเกาะที่เหมือนจะเป็นลักษณะแบบกลมๆเฮ้ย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 โอ้โหโอ้โห หลบกันหมดเลยเฮ้ยให้มันไปชนกันแบบนี้แล้วเราก็ฉวยโอกาสเฮ้ยบอลพิเศษได้เวลาการสังหารมันเออไปไหนเพื่อนมานี่ขอโอ้โหเชอรี่ตรงนี้ปั๊บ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 สังหารเจ้าตัวนี้ด้วยโบ นี่ชนตูดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยล่อมันล่อมันเออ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 ต้องตายแล้วต้องตายแล้วเอ้ยงาบงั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 บอือหืออือหือเฮ้ยลูกบอลลูกบอลมานี่ป๊าบสังหารไอ้ตัวนี้โบร <laughs> สุดยอดคราวนี้จะไปถึงตรงนี้ต้องใช้เชอรี่หกร้อยผลอีกนิดนึงก็จะปลดล็อกเจ้าแรดแล้วนะขอเล่นอีกนิดนึงละกันอีกประมาณสองร้อยผลใช่ไหมเอ่ยไม่มีปัญหาครับผมเอาละคราวนี้ก็ทำการปลดล็อกด่านใหม่กันได้แล้วจ้าโอ้ยลูกอะไรเอ่ยลูกแพรหรือเปล่านะปลดล็อกเจ้าแรดอืมเจ้าแรดน้อยที่แสนจะน่ารักน่ากลัว <laughs> ขอเอาเป็นเออแม่เหล็กแล้วกันนะมาแล้วเจ้าแรดโอ้โห ดูลำตัวแม่ค่อนข้างอุ้ยจะชนแล้วเดี๋ยวก็เอาแบบว่าเอานอควิดซะเลยนี่ก็เป็นเกมที่มีความน่ารักไปด้วยนะสำหรับพวกสิงสาราสัตว์พวกนี้ครับอืมเป็นแรดที่สามารถกินพวกผลไม้ได้เป็นอย่างดีหนามอันนี้ชนได้หรือเปล่าเอ่ยไม่รู้เหมือนกันอาจจะตายได้เพราะฉะนั้นต้องระวังก่อนปื๊ดปื๊ดมังกรเออโดนควิดควิดตูดมัน <laughs> เฮ้ยโอ้ยหลบเลี่ยงอุ้ยก้อนนี้อ้าวโดนมังกรขโมยปะโถโอ้โห ชนหน้ากันเองชนหน้าเจ้าคอกี้เฮ้ยต้องดักมันต้องดักมันกดดันกดดันตายครับผมเรียบร้อยหมาลายเฮ้ยหมาลายสุดน่ารักเดี๋ยวก่อนอุ้ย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 โอ้โห จะเก็บลูกบอลอันนี้มาโผล่ชนตูดเฮ้ยน่าจะครบเรียบร้อยครับ ได้มาสี่ร้อยผลแบบรวดเร็วด้วยนะตรงนี้ต้องใช้เจ็ดร้อยโอ้แล้วก็ดูสิยังมีอีกหลากหลายทวีปหลายด่านอืมไปจนถึงอวกาศกันเลยโอเคนะครับผมก็สำหรับใครที่อยากจะเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปกันเลยเป็นเกมที่บอกเลยว่ามีภาพที่ค่อนข้างจะแม่น่ารักเพลิดเพลินนะครับผมสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับกดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วยเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่อาตี๋ในการแนะนำเกมสนุกๆในคราวหน้านะครับผมในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ